สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาพี่น้องเลาะทุ่ง ย่างเบิ่งงัวนั่นเอง ซึ่งมื้อนี้อากาศก็จะแดดหลายเนาะ มันเป็นตอนเพลมันแดด หมวกก็บ่มีใส่ อู้ย แดด ย่างเบิ่งงัว ย่างเบิ่งงัวเบิ่งควายว่าซั้น อากาศ แดดหลาย ซึ่งในจุดนี้เราก็ย่างฮอดตัวงัวแล้ว มันเบิ่งหน้าข้อยพี่น้อง เด้ เจ้างัวน้อย เจ้างัวใหญ่ แนมมา บักหล้า โอ้ อีหล้า บ่แม่นบักหล้า <laughs> โบ้ ดูมันทำ มันทำไม่สนใจฉัน มันช่วงแดดเนาะ ช่วงแดดใช่ไหม สองแม่ลูก ย่างเลาะทุ่งกันเลยพี่น้อง เบิ่งว่าแล้วก็ย่างเลาะทุ่ง เพราะว่ามันอยู่ร่มแล้วเราก็บ่ย้ายมันเนาะ คันมันอยู่แดดเราจั่งย้ายมันไป เคลียร์ขี้งัว สิเบิ่งอันนี้มีบ่จูจี ดึก โอ้ จ๊ะเอ๋ ไม่มี บ่มีหยังเลยพี่น้อง ปกติจะมีจูจีเนาะ แต่ว่าอันนี้มันบ่มี มันผิดปกติ <laughs> มันผิดปกติ ย่างลงหลุม อยู่ไสแน่น้องัว ซึ่ง งัวก็บ่แม่นงัวเจ้าของเนาะ เราย่างเบิ่งงัวเขา เพราะเขามาย้ายงัวเขา เจ้าของเขาบ่อยู่ แต่ว่าเราก็บ่จักว่าเราย้ายถูกหรือบ่ ย่างไปถามเขาก่อนเนาะ ว่าเราย้ายงัวเขาถูกหรือบ่ ย้ายตัวผิดพอดีสิหัวขวัญ <laughs> ย่างเลาะทุ่งบรรยากาศแดดหลาย พระไม่อยู่ก็ไม่เชื่อว่าแรดขนาดนี้ ถามเจ้าของเขาแล้วเขาว่าแม่นแล้ว เราก็ไปย้ายมัน เอามันเข้าร่ม บรรยากาศ อู้ แดดแดดแดด หมวกก็บ่ใส่ แดดจ้าเลยจ้า เจ้ายืนเฮ็ดหยังอีหล่า เจ้าคือบ่เข้าร่ม แนมหาเจ้าของ ดูดูดู ย้ายมันเข้าร่มจักหน่อย เราก็เอามันเข้าร่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็ยืนอยู่ร่มเนาะพี่น้อง คือสิหิวน้ำอีต้นมันเดะ สิเอาน้ำให้มันกิน ย่างต่อไปเบิ่งควาย ไปเบิ่งควายน้อย ถึงจะแดดแต่ก็มีลมแหน่ อากาศมันจะเย็นแหน่จักหน่อย แต่มัน มันเป็นแบบตอนเพลมันจั่งแดดจัดแรง จ๊ะเอ๋ <laughs> มาเยี่ยมยามควายน้อย นี่ก็คือควายน้อยพี่น้อง มันอยู่ห่มแล้วเราก็บ่ย้ายมันเนาะ มันนอนอยู่ เออบ่แม่น มันนั่งอยู่ ควายน้อย หายใจแฮง โอ้ย กระเพือบ หิวน้ำบ่หิวน้ำบ่โบ โอเคเนาะ มื้อนี้เราก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ จบคลิปกับควายน้อยนี่แหละ ไว้พบกันหน้าในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอ โอเคเนาะ สำหรับมื้อนี้เราก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนกับควายน้อย บ๊ายบาย.